สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง RiderMod-x Gaming นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำรีวิวนะครับ แอปพลิเคชันที่เล่นเกม Retro นะครับ เกม PS1 โดยเฉพาะเลยก็คือ แอปนั้นมีชื่อว่า Duckstation นะครับไอตัวตัวเป็ดเหลืองๆเนี่ย ตัวตัวตัวนี้นะครับพี่น้องดูนะ แต่ก่อนนะครับผมก็จะมีคลิปแนะนำรีวิวไอตัวแอป อี พี เอส เอ็กซ์ อี ที่ เล่น Play หนึ่งนะครับ PS1 นะครับ กับ มือถือแล้วก็โหลดรอมมาแล้วก็เล่นผ่านมือถือได้แอปตัวนั้นก็อาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเก่าละแต่แอปตัวนี้นะครับ ก็เป็นแอปที่เขาเรียกว่าเป็นแอปยอดนิยมนะครับที่ เขาว่าเรียกก็ได้ว่าเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายแล้วก็ ตั้งค่า จัดการอะไรง่ายนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ อีมูเลเตอร์ ตัวนี้สามารถหาดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับก็มีดาวน์โหลดให้อยู่ แล้วก็ ถ้าจะดาวน์โหลดภายนอกนะครับไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Duckstation จะมีเวอร์ชันมือถือให้ดาวน์โหลดอยู่ครับ โอเคครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะครับว่า เจ้าตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าไอ Emulator ที่เล่น PS1 ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลย เรากดเข้าไปดูตั้งค่าก่อนนะครับ เราตั้งค่าก่อน กดเข้าไปก่อนนะครับ ก็พี่น้องหน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรียบๆง่ายๆนะครับ โอเคถ้าเราอยากจะตั้งค่าเริ่มต้นตั้งยังไงเดี๋ยวผมจะ มาแนะนำให้ ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูนะครับโอเค กดไปที่สามขีดตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่ App Setting นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เรามาดูนะครับการตั้งค่าว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมี หมวดนะครับหลายหมวดนะครับเช่น Interface System Graphic Audio อ่า Pass อะไรนะ Post อ่า Processing นะครับ Entertainment นะครับ Game List Memory Card นะครับ BIOS อันนี้ ผ่านไปแล้วแล้วก็ Advanced นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาแต่ว่าให้ให้ท่านดู เป็นเวอร์ชันนี้ก่อนก็ได้ สิ่งสำคัญนะครับในการ เล่นเกม Play วันนะครับหรือว่า PS1 เนี่ยเล่นในมือถือได้เราต้องไปหา BIOS มาก่อนนี่คือ BIOS นะครับ ถ้ามี BIOS นะครับเล่นไม่ได้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะกดตรงที่ BIOS ให้ทุกท่านได้ดูนะครับอันนี้ผม หาดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้ใน เขาเรียกว่า ในเน็ตนะครับ ผ่าน Google Chrome นะครับพิมพ์ไปเลยครับว่า BIOS PS1 นะครับ นะครับ แล้วก็พอ ได้มาแล้วเราก็ เข้าหน้าเมนู Setting นะครับ แล้วก็กด BIOS แล้วก็ Import ตรงนี้ แล้วก็หาได้เลยนะครับ ไอ้ตรงที่เราดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับผมย้อนกลับไปก่อนนะครับของผมนี่มี BIOS ทั้งหมดนะครับ สามชนิดนะครับก็มีของญี่ปุ่นแคนาดา ออสเตรเลียเนาะ ถ้าไม่มี BIOS นี่เราจะเล่นแอปตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เดี๋ยวจะมาตั้งค่า ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าพื้นฐานนะครับ interface นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งค่า interface ก็ภาษานะครับ ก็ดีมีแค่ภาษาอังกฤษ <laughs> ตัวนี้ภาษาไทยนะครับ มีธีมนะครับ ตั้งค่า เอฟ พี เอส นะครับ สามารถ ถ้าใครอยากจะ ดู เอฟ พี เอส ว่ามัน เขาเรียกว่ามันสูงหรือว่าต่ำเนี่ยเราก็กดตรงนี้ได้โชว์ เอฟ พี เอส นะครับตรงนี้ตรงนี้ไปที่ interface เนี่ย เปิดได้เลยนะครับ หรือว่าจะไม่เปิดก็ได้นะ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมายนะครับอาจจะมีไอ้ที่สำคัญก็คือตรงที่ System อันนี้ก็คือ สามารถมาตั้งค่าได้เลยแต่ผมก็ เอาแบบ เขาเรียกว่า เอาแบบสไตล์ผมนะครับ ผมกดไปที่ Fast Boot นะครับตรงนี้พอเวลาเราจะบูตเข้าเครื่อง ก็จะเร็วนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามือถือผมก็ นั่นอยู่แล้ว ทีนี้ มาดูที่ Speed Control นะครับ ผมตั้ง Emulator Speed ไปที่อ่าเขาเรียกว่าระบบระบบเนาะ ไปที่ อ่า นี่ครับ ผมของผมเป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็น ก็เรียกว่าอ่ามือถือ ที่เขาเรียกว่าเอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะเลย อ่าตัวนี้นะครับ ก็เลยตั้งค่าไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบ เอฟ พี เอส อันนี้คือมาตรฐานนะครับเราตั้งค่าไปที่ อ่า Emulator Speed นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ซี พี ยู ก็ประมาณนี้แล้วก็ ดูได้เลยครับดูได้เลยอ่า ผมก็ตั้งค่าประมาณนี้ อันนี้คือผมก็พอใจละ อ่าต่อไปนะครับก็เป็นกราฟิกนะครับของผมนี่ ผมจะเพิ่มเป็นอ่าเขาเรียกว่า ห้าเอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับสูงสุดเลยเพราะว่ามือถือผมไหวนะครับ ใช่ไหม หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตัวนี้ผมตั้งเพราะว่ามือถือผมไหวเนาะ อ่าตรงนี้เสร็จแล้วก็ ต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ เพราะว่ามือถือพวก PS วัน นะครับ เกม PS วัน นี่เล่นได้แทบทุกมือถือในสมัยนี้แล้วนะครับ ต่อไปเป็น Audio Audio ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรมาก แต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่า อยากจะให้มันเต็มนะครับเราก็กดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ดูต่อไปดูต่อไป นะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ ไม่สำคัญอ๋อตรงนี้ก็จะมี เขาเรียกว่าค้นหา นะครับค้นหาพวกเกมอะไรต่างๆ แล้วก็มากด กดตั้งค่าเอาไว้ได้อะตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญอะไรละนะครับ ต่อไปนะครับก็กดสามขีดออกมาแล้วก็ เมื่อเราจะเล่นนะครับเราก็ ไปกดตั้งค่า Control สมมติว่าเราจะเล่นแบบจอย ใช่ไหมครับเล่นแบบจอยสามารถตั้งค่า touch screen ก็ได้ครับ จะโชว์หรือไม่โชว์ อย่างเงี้ยได้ครับ สามารถเล่นสองคนได้มีพอร์ตหนึ่งพอร์ตสองต่อบลูทูธก็ได้ครับ ต่อไปก็อันนี้เป็น ผมผมจะตั้งค่าหมายความว่าตั้งค่ามาแล้วครับสำหรับจอยเนี่ยถ้าถ้าท่านอยากจะเล่นผ่านจอยก็ กดเปิดบลูทูธนะครับ กดเปิดบลูทูธเสร็จแล้วท่านก็ค่อยมากดตาม นี่ครับตามเมนูนี้กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามสัญลักษณ์นะครับ บนล่างซ้ายขวา นะครับอนาล็อกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม O แล้วก็ X นะครับเนี่ย แล้วก็มีอนาล็อกนะแล้วก็มี เขาเรียกว่าระบบสั่นนะฮะอันนี้ระบบสั่นนี่ต้องพูดเอาไว้ก่อนนะสำหรับจอยอ่ะมันมันไม่ support นะครับมันจะแค่ระบบสั่นแค่ในเครื่องเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้รองรับ เรียกว่าระบบสั่นในจอยนะครับ มันไม่สามารถรองรับ ความอ่าเขาเรียกว่า ในจอยมันไม่รองรับการสั่นในจอยแน่นอนครับเพราะว่ามันจะรองรับการสั่นแค่ในเครื่องเท่านั้นแต่แต่ก่อนผมก็เข้าใจว่าจอยมันก็น่าจะใช้ได้ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ไม่ ไม่รองรับนะครับไม่ได้ support เพื่อจอยแต่ว่าให้เล่นผ่านจอยผ่านจอยบลูทูธได้นะครับ ก็ท่านสามารถไปตั้งได้นะครับตั้งค่าได้ โอเคเสร็จเรียบร้อย โอเค อันนี้นะครับเราก็มาตามหานะครับ ถ้าท่านตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีเกมเหมือนอย่างที่ผมมีนะครับท่านกดไปที่ตรงนี้เลย ตามหาเกม ท่านไปโหลดมาจากไหนอะไรยังไง ถ้าไปโหลดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ค้นหาแล้วก็ ให้มันอัปเดตพออัปเดตเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึง อัปเดตเสร็จก็จะเป็นแบบนี้อันนี้เราจะเปลี่ยนอันนี้เป็นเป็นแบบคล้ายๆกับว่าเป็นรายชื่อเป็น list ไหมจะเปลี่ยนเป็น สัญลักษณ์อย่างอื่นก็ได้แบบนี้ก็ได้ครับเปลี่ยนได้อันนี้ผมมีประมาณห้าเกมเนาะ จะเปลี่ยนแบบ list หรือว่าเป็นแบบ สี่เหลี่ยมก็ได้สี่เหลี่ยมเป็นรายชื่ออย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ะคราวนี้เราเราจะมาลองเล่นกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอจะ ขอใช้ใช้จอยตัวนี้ในการเล่นเพราะว่ามันได้อรรถรส PS หนึ่ง นะครับ จอยตัวนี้นะครับผมเป็นจอยที่ซื้อมานานละชื่อ บี เอส พี สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ก็ พอเล่นได้นะพอเล่นได้แล้วก็เอาไว้ เขาเรียกว่าคาบ กับมือถือแล้วก็เล่นสไตล์เป็น handheld นะครับ <laughs> ผมก็ชอบแบบนี้นะครับ ชอบแบบนี้เพราะว่า มันสะดวกแล้วก็มันก็คลาสสิกดีสำหรับผมด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวเราผม จะเชื่อมต่อบลูทูธก่อน นะครับเจ้าตัว บี พี นะครับ บี เอส พี สิบเอ็ด นะครับตัวนี้ จะกดค้นหาบลูทูธก่อนนะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็จะ ไปตั้งค่านะครับ กด บลูทูธ เข้าไปนะครับ <coughs> แล้วก็ไปที่บลูทูธ <coughs> แล้วก็ก่อนที่เคยเชื่อมต่อ ก็จะขึ้นเป็น Xbox Controller อ่าโอเคติดแล้วครับเรียบร้อยแล้วถ้าติดแล้วจอยมันก็จะจะเป็นสีฟ้าค้างอย่างนี้นะครับ ตรง แสงไฟนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะ สวมนะครับ เรามาเริ่มทดสอบเกมด้วยกันนะครับสำหรับเกม Duckstation เนาะ ทดสอบเกมด้วยกันอ่ะให้มัน จังหนับหน่อยอ่ะ โอเคนะครับก็โหเหมาะมือเลย โอเคเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเอียงนิดนึงอ่าโอเคมันจะได้ เขาเรียกว่าพอดีกับ มุมมุมของกล้องนะครับ โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับเอาเกมอะไรดี เอาไอ้ตัวนี้แล้วกันแจ็คกี้ชานนะฮะเชนหลงนะฮะ โอเคนะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่อ่าอันนี้ผม ท่านสามารถที่จะเขาเรียกว่า เปลี่ยนหน้าจอของท่านเป็นแบบสี่ส่วนสามหรือว่าจะเต็มจอก็ได้ใน การตั้งค่านะครับแต่ผมก็เอาเต็มจอดีกว่า ถนัดดี <laughs> โอเคนะครับ เปิดเสียงนิดนึงนะครับโอเคเปิดเสียงนิดนึง โอเคตัวนี้ไอเกมนี้เป็นเกมที่ เล่นมาตั้งแต่เด็กนะครับเลยติดมากเลย ก็ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ เกมแจ็คกี้ชานเนาะ พี่น้องก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ หาซื้อไอ้จอยนี้ได้นะครับก็ไม่ได้แพงอะไรมากไม่ได้แพงเวอร์อะไรมากนะครับ โอเคเข้า cutscene อ่ะเราไม่เล่นนะครับ เราจะลองหลายๆเกมนะครับ มีดู cutscene เนาะ <coughs> เดี๋ยวลองมาเล่นให้ดูด้วยครับ อ่าโอเค ได้ไหมโอ้ยพอได้อยู่ได้อยู่ อ๋อมาเล่น ที่อนาล็อกได้ โอเคนะครับเข้าไปเลย เข้าไปตามเขาเรียกว่าเนื้อหาเกมนะฮะตัวเกมนี้สนุกมากเลยเชิญหลงนะฮะ แจ็คกี้ชาน Stunt Master รอโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเล่นให้ดูนะครับ อ่าสักเกมสองเกมเนาะ ก็ ไอแอปตัวนี้นะครับ Duckstation อ่า ในมือถือนะครับก็ เล่นง่ายนะครับอ่าโอเคมาละ อ่าเรามา อ่าเราผมขอทวนหน่อยทวนหน่อยเออ พับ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 ดีอ่าไปเข้าไป อ่าไปเอาอ่าดีเห็นไหม อึ๊บดีได้เลย ง่ายๆนะครับเนี่ยต้องเก็บไอตัวไอเสือนะฮะ รู้สึกว่าจะ double jump ได้ฮะ นี่อ่ะมา ไว้ ตี โอเค เฮ้ยได้ไหม ทีบทีบไม่ได้ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ จะกระโดดไปยังไงวะเนี่ย ถีบได้ไหมขอดูหน่อย เออได้อยู่เว้ยผมก็ลืมๆไปละไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ นี่อะไรเนี่ย เลือดหรือเปล่าอ่าไม่ใช่อ่ะ เข้าไป อ่าอะไรอ๋อ กดโอ้ยอ่า เตะไม่โดนเตะไม่โดน เออ ตีมา ตีโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่เออ โอ้โหเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห พอเล่นได้อยู่นะครับเนี่ย อ่าอะไรวะ ระวังระวังระวังแล้วก็ ปั๊บดี รู้สึกว่าจะถอยได้นะเออ อย่างนี้ได้อยู่ไหม อ่าโอ้อย่างนี้ นี่ โอ้ยอะไรวะ นี่นี่ เออ ไม่รู้ ขึ้นตรงนี้ดีกว่า ลำบากยากเข็นเฮ้ยเดี๋ยว เออ ไม่ได้ดูแล้วดึงดึงเออพอได้แล้วเว้ย อ่า เนี่ย อ่าชวนชวนท้าตีท้าต่อยอ่ะได้ได้ได้ระวังหล่นด้วย เออไป ผลักเลยครับ โอเค แล้วก็ไปชู่โอ้โห เออโอเค นี่ เจหลงเคยมาแคปชั่นโบเจอร์ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เกมเนี้ย <laughs> เคยนะครับไอ้ท่าทางต่างๆเนี่ยก็คือ มา ก็คือเฉินหลงเป็นคนที่จะมาออกท่าทางสไตล์เองนะฮะไอ้ เออนั่นแหละได้อยู่ได้อยู่เลื่อนไหลนะครับสังเกตว่าเลื่อนไหล เอออะไรเนี่ย เออเผื่อมีเลือดอ่ะ ไปไหนต่อ เอ๊ะตรงนี้ยังไงเนี่ยไปได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ โอเคครับมาเล่นให้ดูเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยว โอเค โอ้ต้องเป็นจังหวะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เป็นจังหวะ อ่าโอเค เพราะว่าการกระโดดมันจำกัดเนาะ เออเออ เออปึ๋ง เออเออเออ อะไรให้ดูนะครับเบ้เอาละครับ แม่งจับ เวียนตายพอดีแล้วล่ะ เฮ้ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนได้ไหมเนี่ย โอเคนะครับ ขึ้นได้นะ น่าจะมีพวกเสือ เออได้ได้อยู่ โอเคนะครับเบ้เล่นให้ดูเนาะสนุกสนุกนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นเกมตัวอื่นดีกว่านะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อ่าเรามาเล่น เกมอื่นนะครับ X Game อ่ะคราวนี้เราจะมาเล่นอ่าลองเล่น เกมอื่นดูเนาะ เอาตัวไหนดีเด้อเอาอันนี้ดีกว่านะครับไอ เกมอะไรนะ รถประจันบานรถยิงนะฮะสมัยนั้นเราผมชอบเรียกว่ารถยิงเนาะ อ่ะโอเคอันนี้ เขาบอกว่าเล่นต่อจากครั้งที่แล้วอ่ะเราเอาต่อจากครั้งที่แล้วก็ได้ครับ ได้เลย อ่ะเรามาเล่นแบบ ตัวนี้โรกอ่ะนะ โรกทริปเนาะ ตัวนี้เป็นรถยิงนะ อ่า เดี๋ยวจะเอาเอาสักตัวหนึ่งเนาะ ตัวไหนก็ได้เอาตัวดีๆนะฮะ นี่เป็นรถยิงนะรถยิงนะตัวนี้สนุกเหมือนกันนะสมัยก่อนผมเล่นมีมีสูตรอมตะด้วย ตัวไหนดีวะเฟี้ยววัวกับพ่อแพะเว้ย ตัวนี้ดีไหมเนี่ย รถมันคลาสสิกดีเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวนี้กันนะครับ กด บายไปเราไปดู cutscene นะครับเล่นเล่นเลยเล่นเลยนะครับ ผมก็เคยเล่นค้างตัวนี้เอาไว้ <laughs> ไอเกมนี้เอาไว้ผมทำสูตรอมตะด้วยสนุกมากครับคล้ายๆ Twisted Metal นะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิว เอาไปไปไงวะเนี่ย อ๋อ ใช้ใช้อนาล็อกโอ้โหไอตัวนี้มันใช้อนาล็อกได้ เฮ้โอ้ยเปลี่ยนดีกว่า เอาดาวหางอ่านี่แต่ดาวหางเอาไปครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไหนว่าดาวหาง ต้องอานี่ไงดาวหางแล้วก็ยิงยังไง ไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวกูมั่วละอ้าว อันนี้อันนี้อ่าอันนี้ปืน อ๋อโอเคกด L อะไรนะ แอล สอง ยิง แล้วก็ แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนของนะครับ ทำส่วนอมตะเอาไว้ โอเค เราใช้ปืนดาวหางนะครับ ปั๊บดีมาใครมาใกล้เรา แม่งยิงหมด เอาดาวหางไปแดกดีเอา นี่เอา ไปแล้วครับเบ้ โดนโดน หาเหยื่อหาเหยื่อ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้อยู่ข้างหลังเราหมดเลยโอ้นั่นไง เอา คล้ายๆ Twisted Metal นะครับก็น่าจะสนุกกว่าแปลกใหม่กว่า นี่ครับนี่ยิงปืนได้ เอาละครับคล้ายๆ Twisted Metal นะ เอาละครับถล่มยับนี่นี่ให้มันรู้ไปนี่ตายเรียบร้อย ไปนะครับสนุกดี ดูแผนที่ก่อน เฮ้ยเออเฮ้ยโอ้โห ใช้แบบปืนดาวหางครับปืนอุกกาบาตนี่อยู่ไหนอยู่ไหน ลดไปแล้วครับมีอยู่ห้าตัว เออเออ อยู่แถวนี้แหละอ่ายิง ออกมาเลยอุกกาบาต กระหน่ำซ้ำเลยครับนี่อีแล้วก็สวนด้วยปืนกล อ่ะโดนโดนโดนเออตายตายดี อมตะสยามโกงฮะโกง <laughs> มันดีมันดี เอาละครับ อยู่ข้างหลังฮะชอบอยู่ข้างหลังหลบหลบอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเออเอาไปกินซะนี่เอาสิเอาสิ ไป เอา สนุกสนุกครับเนี่ย นี่ นี่ นี่ครับ เอาดาวหางเอาไปแดกเอาไปกินเออนะเดินเดินเอาจนตายตายเรียบร้อยอ่ะมีอีกไหมน่าจะมีอีกนะ ไปทางซ้ายหน่อย โอเค อ่าอยู่นี่อยู่นี่โอ้เอาเอาเป็นไรเนี่ย โอ้ตายละเกือบเกือบเนี่ย อนุสาวรีย์พังพินาศครับ <laughs> สนามบิน ต้องเจอต้องเจอต้องเจอเอออ้าวนั่นไงดีดีดีตายตายเรียบร้อยเหลืออยู่สามตัว ต้องกลัว อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้เออ ตายแล้วครับ โอ้ย เรียบร้อยนี่ไม่ต้องยิงให้เสียเวลา <laughs> ยิงแค่ปืนกลอย่างเดียวก็พอ โอเคนะครับว่าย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  นี่ ตายเรียบร้อยเหลือตัวเดียวครับเหลือตัวเดียวขอเล่นสักแป๊บหนึ่งนะฮะ รีวิวสักสองเกมก็พอแล้วครับ เฮ้ยโอ้อยู่นี่เอง เออเรียบอ่าโอเค ศัตรูเกลี้ยงแล้วฮะนี่ อ่าโอเคกด X นะฮะ เฮ้ยสนุกดีเว้ยไม่ได้เล่นนานเลย โอเคนะครับ save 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 เลย save ซ้ำก็ได้นะ เอา save ซ้ำดีกว่า yes โอเค เดี๋ยว save ละ โอเคเราก็จะไม่เสียเวลานะครับ X Game นะครับก็เป็นยังไงบ้างพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับก็มารีวิว แอปพลิเคชัน Emulator นะครับเล่น PS1 โดยเฉพาะเลยก็คือ Duckstation เวอร์ชันมือถือนะครับ ไปหาดาวน์โหลดได้นะครับแล้วก็ ท่านก็ลองมาเล่นดูจะต่อจอยแบบผมก็ได้ก็สนุกไปอีกแบบนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ